Yeah. Break down, come on.
Hey! Come on, Madonna.
Come on, boy, I've been waiting for somebody to pick up my stroll.
Well, don't waste time. Give me the sign. Tell me how you wanna roll.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Live New Live Siamdara ค่ะ รายการที่จะไม่ทำให้คุณผู้ชมตกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ค่ะ ต้องยอมรับว่าเขาเป็นอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ ที่มีแฟนคลับชาวจีนให้การต้อนรับดีซะเหลือเกินค่ะ งานนี้เจ้าตัวก็บอกเขาว่าได้รับการติดต่อให้ไปร่วมงานที่ประเทศจีนบ้างค่ะ แต่ในตอนนี้ยังไม่สามารถเคลียร์คิวงานให้ว่างได้เท่านั้นค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีแฟนคลับชาวจีนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ โดยหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ก็บอกค่ะว่าได้รับการติดต่อให้ไปร่วมงานที่ประเทศจีนบ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถเคลียร์คิวงานได้ แต่หนุ่มคนนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะเพิ่งจะทำ photobook ภาพถ่ายหล่อๆของเขาไว้ให้แฟนๆชาวจีนได้เก็บสะสมกันค่ะ
ตอนนี้ก็มีติดต่อมาแต่โอ้ยังถ่ายละครอยู่ครับ ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้รับครับ
ที่ต่อมาเป็นงานอะไรอะคะ
ก็เป็นหนังเนี่ยครับ เป็นหนังเป็นละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจะมีโอกาสกลับไปอีกครั้งไหมคะ
ถ้ามีโอกาสนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ลุยละครอย่างเดียวเลยครับ
หนังนี้ก็คือโอ้เคยเล่นหนังที่จีนมาก่อน
เคยเล่นครับเรื่องหนึ่งครับ
จะเป็นแนวนั้นอีกไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ไม่หรอกครับคงไม่เหมือนเดิม
จะมีจัด fan meeting ที่จีนบ้างไหมคะ
fan meeting คือล่าสุดเนี่ยโอ้ได้ไปขายเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กฮะ ก็คือเรามีทำพ็อกเก็ตบุ๊กขึ้นมาอะไรเงี้ย photobook อะไรเงี้ยฮะ ก็ดีครับ ก็กระแสตอบรับก็ดีครับ ชอบ
ก็ไปขายเรียบร้อยแล้วรวย
เขาติดต่อมาอะไรยังไงโอ้เล่าให้ฟังหน่อย
หมายถึง photobook ก็ทำเสร็จเรียบร้อยครับ มันก็เป็นโปรเจกต์ที่นานเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะถ่ายกว่าจะทำเป็นเล่มกว่าจะพิมพ์เสร็จอะไรเงี้ยครับก็นาน แต่ว่าก็กระแสตอบรับก็ดีเขาก็มาซื้อกันเยอะแยะเลยครับ เซ็นเมื่อยเลยครับ ดีใจ
ขายแต่จีนเหรอคะไม่ขายที่ไทย
ขายที่จีนครับ
ขายไปประมาณกี่เล่มนะคะ
ที่ไทยไม่น่าจะขายครับ
แสดงว่า location ถ่ายที่จีนหมดเลยอะ
เป็นถ่ายที่ฮ่องกงครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจทำ photobook อะไรอย่างเงี้ยเขาติดต่อ
ก็ทางนู้นเขาดูแลให้ด้วย เพราะว่าก็มีแบบคนที่เขาดูแลให้ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆกรี๊ดกร๊าดกับแฟชั่นเซ็ตนี้ขนาดไหน
เขาก็ชอบนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบแฟชั่นที่เป็นฮ่องกงฮ่องกงเป็นจีนจีนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ ผมว่าก็น่าจะถูกใจเขาครับ
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์ประมาณนี้อีกไหมแบบหนังสือ
เรื่องพอไอ้ photobook ไม่ชัวร์แต่ถ้าเป็นหนังเป็นละครก็ยังไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ถึง ยังต้องถ่ายละครอยู่ครับช่วงนี้
มาต่อที่ข่าวของหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ แล้วก็สาวญาญ่าอุรัสยากันบ้างค่ะ คู่นี้ก็เจอกับกระแสข่าวที่ว่าแอบไปจองโรงแรมค่ะ เพื่อดินเนอร์สวีทกัน2 ต่อ 2 เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 1 ปีที่คบหาดูใจกันมาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทั้งหนุ่มณเดชน์และสาวยาย่าบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าข่าวเมานั้นไม่เป็นความจริงค่ะ เป็นคู่จิ้นสุดฮอตค่ะที่ทุกคนจับตามองมาโดยตลอดสำหรับณเดชน์คุกิมิยะ และสาวยาย่าอุรัสยา ที่ล่าสุดค่ะก็มีคนตาดีเห็นว่าฝ่ายชาย ได้แอบพรางตัวเพื่อไปจองโรงแรมสำหรับเลี้ยงฉลองครบรอบ1 ปีที่ทั้งคู่คบกัน ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มณเดชน์บอกเลยค่ะว่าไม่เป็นความจริง และไม่รู้ว่าข่าวลือนี้มาจากไหน โดยทั้งคู่ยังพร้อมใจบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า รู้จักกันมากว่า 4 ปียังไม่เคยไปไหนมาไหนกันแบบ2 ต่อ 2 เพราะกลัวตกเป็นข่าวก็เลยต้องมีกลุ่มเพื่อนๆไปด้วยค่ะ
ไม่มีครับไม่ใช่ครับผม
เคยไปไหมคะ
บายันทรีไม่เคยไปครับ
งงไหมคะว่ามี งงไหมคะว่าทำไมเขาถึงมองว่าเป็นเราแบบใส่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ครั้งที่แล้วบอกยาย่าบอกก็มีโอกาสไปกินข้าวกัน
จริงๆก็ไปกันหลายครั้งนะครับสำหรับแบบว่ากลุ่มๆของเราเงี้ยก็มีน้องด้วยมีผมมีแบบว่าพี่ๆทุกคนด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ไปกินด้วยกันบ่อยอยู่เหมือนกัน
แต่เราเองไม่เคยไปจอง
แต่ไปแบบโอ้ไปกันสองคนไม่เคยไปครับ
โอกาสพิเศษ
ไม่มีครับไม่มีครับ
งงไหมคะทำไมข่าวมันออกมาว่าเราไปจองโต๊ะฉลองครบรอบหนึ่ง
พี่ข่าวลงอ่างผมยังมีเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่ธรรมดาไม่ซีเรียสอะไร
จับตามองว่า1 ปีนี้เป็นเพราะว่า1 ปีที่เราคบกันเราทั้งคู่คบกันหรือเปล่า
โอ้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
แค่รู้จักกัน
อันนี้4 ปีรู้จักกันใช่ว่า4 ปีรู้จักกันจริงๆแล้วก็มีเลี้ยงกันตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่า อ๋อไม่ครับพี่ <laughs> เวลาผ่านไปเร็วครับ
คือมีปาร์ตี้กันไปแล้วเหรอครับ4 ปี
ไม่ครับคือไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรกันใช่
ไปไหนมาไหนกันจะต้องระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ก็ไม่ได้ระวังตัวนะเวลาจริงๆแล้วไปไหนมาไหนหรือว่าไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวอะไรกันเนี้ยส่วนมากก็จะมีแบบว่าพี่ๆด้วยไปด้วยกันอย่างเช่นพี่มากกี้พี่บอยหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไปด้วยกันเงี้ยก็อยู่ในสายตาของคนอื่นอยู่แล้วเงี้ยครับผม
จริงๆก็ไปทานข้าวด้วยกันมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะด้วยการที่แบบว่าเพื่อนเราก็มีน้อยเนาะ <laughs> ใช่ค่ะก็ถ้าเหมือนได้ไปรวมตัวใช่ค่ะได้ไปรวมตัวเมื่อไหร่มันก็ถือว่าเราได้พักผ่อนในตัวด้วย
ไปสองคนมีไหมคะเคยไปกันสองคน
สองคนกับน้องไม่เคยไปนะไม่เคยครับ
เป็นกลุ่ม
แต่ไปก็เป็นข่าวครับพี่ ครับ
ยอมรับค่ะว่าได้รับการติดต่อให้แสดงละครเรื่องเพลิงพระนางประกบคู่กับซุปตาสาว อย่างอ้ำพัชราภาจริงค่ะสำหรับอดีตนางเอกเบอร์หนึ่งอย่างกบสุวนันท์แต่ก็ไม่สามารถรับงานละครเรื่องนี้ได้จริงๆ เพราะอยากจะให้ลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องนาดา เข้าโรงเรียนก่อนแล้วเรื่องงานละครค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
อ๋อเรื่องพระนางเหรอคะ ยังไม่มีรับละครช่วงนี้เลยอะค่ะ เคยมีพูดคุยเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ต้องบอกว่า สำหรับละครที่ติดต่อมาช่วงนี้คงยังไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่ายังติดณดาอยู่มากอะค่ะแล้วก็ณดาก็ ยังใกล้ๆจะเข้าโรงเรียนเดี๋ยวรอดูให้เข้าโรงเรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามีติดต่อเข้ามาจริงใช่ไหมคะ
ค่ะเคยมีพูดคุยกันแต่ก็นานมากแล้วนะคะนานนานแล้วอะค่ะ ไม่บอก <laughs> ไปเอาค่ายมาจากไหนล่ะ <laughs> ต้องถามว่าไปเอาข่าวมาจากไหนค่ะก็ตามข่าวตามค่ายค่ะ <laughs> ถามช่องสิคะถามช่อง <laughs> คือมีการพูดคุยกันมากกว่าค่ะแต่ว่ายังแต่นานมากมาแล้วนะคะค่ะแต่ว่ายังไม่ได้รับอะค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่านาดายังเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ นาดายังไม่เข้าโรงเรียนเลย <laughs> เดี๋ยวก็จริงๆต้องบอกว่าคอยดูก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่า พอนาดาเริ่มเข้าโรงเรียนก็มีแพลนว่าจะมีอีกคนแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ อาจจะรับงานนะคะขอบคุณที่ยังคอยเป็นให้กำลังใจกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับก็ยังให้กำลังใจอยู่ก็ขอบคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีรายการแล้วก็มีงานอีเวนต์เงี้ยค่ะแล้วก็มีเป็นพิธีกรรายการศึกสองบ้านเพราะฉะนั้น ก็ติดตามได้ทางหน้าจอทีวีโผล่ว่าแบมแบม
มาต่อในข่าวของสองหนุ่มอย่างหนุ่มเก้าจิรายุ และก็หนุ่มเจมส์มากันบ้างค่ะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดคู่เกาเหลาคู่ใหม่ของวงการบันเทิงหรือเปล่า เพราะล่าสุดค่ะมีกระแสแฟนคลับของหนุ่มเจมส์มา แสดงอาการไม่ค่อยพอใจค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานโฆษณาด้วยกัน แล้วดูเหมือนว่าหนุ่มเก้าจิรายุนั้นจะเด่นกว่าค่ะ
มีโฆษณาประกบคู่กับหนุ่มเจมส์มาออกมาให้ได้ชมกันค่ะ แต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่า หนุ่มเก้าจิรายุนั้นดูโดดเด่นกว่าหนุ่มเจมส์มา จนแฟนคลับของหนุ่มเจมส์มาไม่พอใจค่ะ ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มเก้าบอกค่ะว่าไม่ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะสร้างกระแสเกาเหลาระหว่างเขากับหนุ่มเจมส์มาได้ค่ะ
ไม่ทราบนะครับไม่นะผมไม่ทราบมีโอ้โห
อืมเคย
โอ้ยเศร้าเลยอะโอ้ยจริงเหรอครับ
จำได้ไหมว่าโฆษณาอะไรใช่ไหมที่ไปถ่าย
จริงเหรอครับ ครับ อ๋อที่ถ่ายผมเจอเจมมาครั้งเดียวตอนที่ไปถ่ายเป๊ปซี่เนี่ยนะครับก็ร่วมงานกันปกติครับคือผมกับพี่เจมส์น่าจะเป็นพี่ครับไม่รู้เหมือนกัน
ที่ต่างประเทศอ่ะ อืม อืม อืม
จำไม่ได้แต่ว่าคือเราก็คุยกันแบบปกติครับก็เหมือนคนที่ร่วมงานกันปกติแต่สำหรับผมกับเจมส์ไม่น่าเป็นไรครับไม่มีอะไรเลยครับ
อืม ตอนนั้นมี อืม ตอนนั้นมีความแบ่งการทำงานยังไงบ้างครับว่าเราต้องออกมากกว่าถึงเท่านี้เปอร์เซ็นต์เราต้องเท่านี้
ครับ ไม่เลยครับไม่ผมไม่ได้คุยเรื่องนั้นเลยคือเราก็ถ่ายไปแต่เท่าที่ผมดูในโฆษณาผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมเด่นกว่าใครหรือใครเด่นกว่าผมหรือว่ายังไงผมไม่ได้รู้สึกนะครับ ไม่นะครับผมไม่คิดว่างั้นผมไม่คิดว่าใครจะเด่นกว่าใครเลยก็คือเราไปทำงานของเราแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยอย่างเจมก็ช่วยเหลือผมในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยครับผมเองก็ไม่ได้แบบคือภาษาอังกฤษเจมก็ดีกว่าผมเยอะอย่างเงี้ยพอไปถ่ายอันนั้นอะไรเงี้ยก็แบบเจมเขาก็คุยให้อะไรเงี้ยครับบางทีอะไรเงี้ยก็คือเราก็ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะครับไม่แทบจะเจมก็จะช่วยเหลือผมด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่คิดว่าใครเด่นกว่าใครยังไงก็คิดว่าคนที่อาจจะแอนตี้ผมเงี้ยก็ไม่ใช่แฟนคลับของเจมส์ทั้งหมดด้วยอะไรเงี้ยครับผมไม่ใช่ทั้งหมดหรอกถ้าทั้งหมดนี่ผมก็เศร้าเลย
เช่นเดียวกับหนุ่มเจมส์มาค่ะที่ก็บอกว่าไม่ซีเรียสและไม่น้อยใจถ้าใครจะมองว่าหนุ่มเก้าจิรายุนั้นโดดเด่นกว่าซึ่งโดยส่วนตัวเขานั้นดีใจด้วยซ้ำที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับหนุ่มเก้าจิรายุค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมก็คือเราก็คือจริงๆเราก็ดีใจอยู่แล้วที่เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นั้นใช่ไหมครับแล้วก็ คือไม่ได้ซีเรียสว่าใครจะเด่นใครอะไรยังไงกว่าขอให้แคมเปญเขาออกมาดีคนเห็นว่าแบบเอ้ย เขาเห็นว่าเราเหมาะกับแคมเปญเขาเห็นว่าเราสามารถเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาได้เราก็ดีใจแล้วครับไม่ได้ไปมองไปถึงว่าเออ ใครเด่นกว่าใครจริงๆแค่ประสบการณ์ที่เราได้ไปถ่ายของแบรนด์นั้นก็ดีแล้วครับไม่ค่อยเบื่อแล้วครับก็เราก็ถามว่าเบื่อไหมก็ไม่เบื่อครับแต่คือเราก็ไม่ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ด้วยไงครับคือเราให้งานออกมาดีเราก็พอใจแล้วถ้างานออกมาไม่ดีแล้วเนี่ยผมถึงจะมาเครียดแล้วครับไม่น้อยใจก็ไม่แปลกที่คนจะเปรียบเทียบหรือคนจะมามองเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ต่อไปจะมีวิธีในการเลือกรับงานมากขึ้นไหม
ก็จริงๆไม่ก็คงไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากทุกวันนี้หรอกครับก็เป็นทางผู้ใหญ่รับมากกว่าแล้วก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจว่าเราต้องทำอะไรยังไงรับบทเป็นอะไรยังไงเท่านั้นมากกว่าครับ
ตัดสินใจถอนตัวออกจากละครเรื่องเรือนริษยาค่ะก็เลยมีกระแสข่าวตามมาว่าสาวเบนพรชิตาไม่ค่อยพอใจกับการทำงานของผู้จัดตุ๊กจันจิราซึ่งเรื่องนี้สาวเบนบอกเลยค่ะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางทีมงานแต่เนื่องจากใกล้งานวิวาห์เข้ามาทุกทีและก็กลัวเตรียมงานไม่ทันแถมยังมีงานละครที่รับไว้ก่อนหน้านี้อีกหนึ่งเรื่องก็เลยจำใจต้องขอปฏิเสธละครเรื่องนี้เท่านั้นค่ะ
เออตั้งแต่ทำงานช่องสามมานะไม่เคยปฏิเสธละครเลย ก็ เบนว่าผู้ใหญ่ทางช่องคงจะทราบอยู่แล้วว่าเบนเป็นคนแบบไม่ว่าจะเล่นอะไรของใครเล่นกับใครอะไรเงี้ยไม่เคยมีปัญหาเลย เพราะว่าเราไม่เคยทะเลาะกับใครอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่ปฏิเสธของพี่ตุ๊กไป เพราะว่าเบนว่าพอดีเบนจะแต่งงานด้วยแล้ว เหมือนมันใกล้แล้วเตรียมงานไม่ทันอ่ะเออไม่ทันใช่ค่ะ แล้วก็พอดีเบนมีของแม่ก้อย ซึ่งเบนแบบ fitting ไปแล้วเปิดกล้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็อันนั้นเปลี่ยนไม่ได้แล้ว แล้วก็ของพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นพูดตรงๆเลยว่าตอนนั้นเราได้ fitting เราเปิดกล้องไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรา บอกเขาเลยดีกว่าก่อนที่จะถ่ายกลัวเป็นแบบว่าต้องมานั่งซ่อมแล้วมันยิ่งแย่เข้าไปอีกเพราะมันต้องเสียตังค์ด้วยเสียเวลาด้วยเพราะว่าหลายกระแสยังบอกว่าอาจจะแบบทีมงานไม่ work หรือเปล่าหรือว่าเราไม่มั่นใจหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือว่ามีปัญหาจริงๆคงไม่ให้พี่มิกเล่นน่ะอันนี้พี่มิกยังเล่นอยู่พี่มิกไปถ่ายละครก็ยังเฮฮาปาร์ตี้กับพี่ตุ๊กอยู่เลยซึ่งเป็นว่ามันก็ เป็นว่า คุยกันก่อนอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าที่จะแบบไปเข้าใจกันผิดทีหลัง
ส่วนความคืบหน้างานวิวาห์นั้นสาวเบนซ์พรชิตาก็ได้เมาส์ถึงหวานใจอย่างหนุ่มมิกซ์บรมวุฒิให้ได้ฟังกันค่ะว่าดูจะออกอาการตื่นเต้นกว่าเจ้าสาวซะอีกค่ะ
คือจริงๆก็ไม่ถึงกับเครียดนะเป็นว่าเขา ออกแนวตื่นเต้นมากกว่า <laughs> ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเด็กลดความอ้วนไป กำลังกายอย่างจริงจังแล้วก็ลดความอ้วนเริ่มจะผอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาตื่นเต้นมากแล้วก็แบบ เป็นคนตลกอ่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงจะซีเรียสเรื่องชุดเรื่องหน้าผมว่าฉันจะสวยที่สุดอะไรเงี้ย พี่มิกมีชุด เยอะกว่าฉันอีก ชุดนางเยอะกว่า
คือดูกระตือรือร้นมากกว่าทุกอย่างเลยนะ
เฮ้ยปกติผู้หญิงมันต้องชุดเยอะเปล่ามันชุดเยอะกว่าฉัน <laughs> เขาบอกว่าไม่ได้เขารู้สึกว่างานนี้เขาต้องหล่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าลดความอ้วนตัดชุดเต็มที่เขายอมร้อนเขายอมแบบว่าใส่สูทเพราะว่าตอนอย่างแบบไม่รู้สึกว่าอยากให้มันดูสบายสบายเลยเขาจะบอกว่าไม่ได้เขาต้องหล่อเขาต้องใส่สูทตลอดตลอดว่า
ถ่ายพรีเวดดิ้งเมื่อไหร่นะพี่พรีเวดดิ้งกำหนดถ่ายเมื่อไหร่นะพี่
แล้วแต่ ยังไม่ได้ถ่ายเลย
มีกำหนดไหมครับ
คือจริงๆวันที่8เป็นไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่า8พฤศจิกาเนี่ยมันเป็นแบบครอบครัวเองค่ะแต่ว่างานแต่งจริงๆเนี่ยคือ26เมษาซึ่งก็คงจะต้องถ่ายก่อน26เมษา <laughs> เพราะไปใช้ในงานจริงๆคืองานนู้น
Well, don't waste time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll.